สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with Fern นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูแกงมัสมั่นเทมเป้เต้าหู้กันค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเจวีแกนนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีส่วนผสมที่ทำมาจากสัตว์นะคะ รับรองว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเราก็จะไม่ใช้น้ำมันด้วยค่ะ เราจะนำกะทินะคะมาผัดเครื่องแกงให้แตกมันนะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงาม และที่สำคัญก็รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ต้องลองทำนะคะ สูตรนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
และนี่ก็จะเป็นส่วนผสมของแกงมัสมั่นนะคะ ที่เฟิร์สเตรียมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเฟิร์สจะแปะสูตรไว้ที่ด้านล่างคลิปให้นะคะ พร้อมกับสัดส่วนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตั้งหม้อกันนะคะ พร้อมกับเปิดไฟแล้วก็เทหัวกะทิลงไปเลยค่ะ เฟิร์สใช้หัวกะทินะคะ ทั้งหมด ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ระหว่างรอให้กะทิเดือดนะคะ เราก็จะมาหั่นเทมเป้กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทมเป้ที่เฟิร์สทำเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำสามารถกดเข้าไปดูวิธีทำที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาหั่นเต้าหู้ค่ะ เฟิร์สใช้เป็นเต้าหู้ขาวแบบแข็งนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ตอนนี้กะทิของเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะนำทัพพีมาเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ จนถึงค่อนข้างเดือดนิดนึงเลย ก็จะทำให้กะทิแตกมันออกมานะคะ พอเคี่ยวจนได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ เฟิร์สใช้เป็นพริกแกงมัสมั่นแบบเจนะคะ หนึ่งร้อยกรัม ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยชอบเผ็ดนะคะ ก็สามารถใส่น้อยกว่านี้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำให้กะทิกับพริกแกงนะคะ เข้ากันนะคะ ผัดผัดคนๆให้เขาเข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็จะทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกะทิเดือดขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ถ้าเราใช้เวลาเคี่ยวนานนะคะ ก็จะทำให้กะทิแตกมันมากขึ้นค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ตัวมัสมั่นนะคะ น้ำแกงก็จะมีความมันวาวเหมือนที่เราใส่น้ำมันเลยค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่ลงไป สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ เฟิร์สก็จะนำน้ำเปล่าลงไปมาเทใส่แก้วตวงที่ใส่กะทิลงไปรอบแรกนะคะ เพื่อเป็นการล้างกะทิออกให้หมดค่ะ ก็ใส่ลงไปในหม้อเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ เฟิร์สก็จะไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะมากนะคะ เพราะว่าจะพึ่งความหวานจากหัวหอมด้วยค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องทานน้ำตาลเยอะนะคะ จากนั้นก็คนให้ละลายนะคะ กับน้ำแกง เราก็จะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ใส่ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้มีความเปรี้ยวที่พอดีเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ อยากได้รสชาติแบบไหนก็สามารถปรับปรุงเพิ่มหรือลดได้นะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้เขาเข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ เติมซีอิ๊วขาวลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่ง ช้อนชา แล้วเฟิร์สก็จะใส่อบเชยก้านลงไป สอง ก้านนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่หัวหอม แครอท มันฝรั่งนะคะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ถั่วลิสงที่คั่วแล้วลงไปตอนนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะทำการคนนิดนึงนะคะ เราก็จะปิดฝารอให้เขาเดือดค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คดูค่ะ ว่ามันฝรั่งแล้วก็ตัวแครอทนะคะ หัวหอมมีความนิ่มหรือยัง แล้วก็สุกหรือยังนะคะ ก็จะคอยเช็คคอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้ำแกงมัสมั่นก็ยังจะไม่ข้นมากนะคะ ก็ยังเหลวๆอยู่ แต่พอที่เราต้มไปสักพักทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีความข้นขึ้นขึ้นมาค่ะ เราก็จะปิดฝาอีกรอบนะคะ รอให้มันฝรั่งแครอทสุกค่ะ พอสุกแล้วเราก็สามารถนำส้อมนะคะ จิ้มลงไปได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เราก็จะเช็คด้วยวิธีนี้นะคะว่าสุกหรือยัง พอสุกแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะใส่เต้าหู้แล้วก็เทมเป้ลงไปเลยนะคะ จะนำลงไปนะคะ ให้ซึมซับกับน้ำแกงค่ะ เราจะไม่ต้มพร้อมกับพวกมันฝรั่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเละเกินไปค่ะ เราก็จะต้มแค่ไฟอ่อนๆประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำแกงนะคะ ซึมลงไปในเต้าหู้แล้วก็เทมเป้ค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะมาชิมรสชาติกันนะคะ ว่าโอเคหรือยัง ถ้าโอเคแล้วก็สามารถไปตักข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ เราก็จะเตรียมเสิร์ฟใส่จานกันนะคะ ครั้งนี้เฟยก็จะนำแกงมัสมั่นนะคะ มาราดกับข้าวเลยค่ะ ในแกงมัสมั่นหม้อนี้นะคะ เราก็จะได้โปรตีนจากเต้าหู้แล้วก็เทมเป้เยอะมากๆเลยค่ะ สามารถทานแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะ มีประโยชน์แล้วก็อร่อยแล้วก็มีโปรตีนอีกด้วยค่ะ ก็จะทำการราดน้ำแกงนิดหน่อยนะคะ ลงไป ถ้าเพื่อนๆอยากเสิร์ฟใส่จานแบบนี้นะคะ ราดข้าวไปเลยก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะทุกคน หรือว่าจะแยกเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแกงมัสมั่นที่เราเคี่ยวไปสักพักนะคะ น้ำก็จะมีสีที่เข้มขึ้นแล้วก็มีความข้นขึ้นค่ะ นี่นะคะ ถ้าอยากแยกเป็นกับข้าวก็สามารถเสิร์ฟใส่ถ้วยแบบนี้ได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแกงมัสมั่นเทมเป้เต้าหู้ของเรานะคะ สีสันสวยงามและแถมรสชาติก็อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะห้ามพลาดเลยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย